ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่ง วิธีเฮ็ดหลักเนาะ หลักบวบงู เฮ็ดแบบใดยังบ่ให้มันล้ม นี่เสาไม้ใหญ่เนาะห่างกันประมาณสามเมตรค่ะ ความกว้างเนาะสามเมตร แต่ทางนี้ประมาณ สองเมตรจ้ะระหว่างเสาเนาะ วางที่ค่ะผู้นี้วางที่ บ่ ทางเทิงก็เป็น ไม้ข้าวเนาะไม้ข้าวเห็นมามัด มัดติดกับหัวเสาไว้ นี่ไม้ข้าว ติด ส่วนทางทางหิมนี่เห็นบ่มีเสาค้ำยันค่ะเสาค้ำยันนี่เห็นบ่ เสาค้ำยันไว้ มัด เอาฟางฟางมัด ยึดบ่ให้มันเวลาลม ลมพัด เวลาห้ามักงูมันหนาๆเนาะ ลมพัดแล้วมันสิเอาตัวนี้ขึ้น ยกข้างแพงไปเลยค่ะ <laughs> เราต้องเอายึดไว้เนาะดู ยึดไว้ บวบงูของคุณแดง สำริด เป็นมากแล้วค่ะ เห็นบ่ทางเทิง ก็วางเสือกค่ะวางเสือกแล้วก็รัด เห็นบ่ นี่เว้นเว้นห้องมัดก่อนเนี่ย มัดเปาะเนาะ เป็นฟ้าเพิ่นบ่แล้วค่ะนี่ มัดเป็นเปาะบ่ให้มันเสียกมันหูดใส่กันเนาะเห็นบ่ เราไปเบิ่งหาง อีกหางส้นหางหนึ่ง ที่เพิ่นไม้ค้ำยันท่านเวลาเขาซีดยาเอาค้ำยันทางในยันมัน เกะกะเนาะเบิ่ง ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะเบิ่ง ใส่ปุ๋ยสูตรเนาะ รอฝน <laughs> โอ้บ่มีเวลาเอา อันยอดนี่ต้องเอาขึ้นดีๆค่ะ เห็นบ่ยอดต้องเอาขึ้นนำตะไคร่นี่ให้มันเต็มตะไคร่เลยเนาะ พอมากเขาสิออก ออกนำตะไคร่ บวบงูนี่เห็นบ่โอ้มากใหญ่เติบแล้ว อ้าวใหญ่แล้วค่ะนี่เห็นบ่ นี่ นี่ นี่สเนกกี้ศูนย์ศูนย์สี่เห็นบ่มากงาม อีกสามมื้อสองมื้อก็ได้เก็บแล้วค่ะนี่ ใส่ปลาเกามักอัน เพิ่นวานผักชีลาวไว้เห็นบ่ใช่ ผักชีลาว ก็ฉีดยาหญ้า ฉีดยาหญ้าก็เอายาน้ำสีฟ้าหั่นเด้อ น้ำสีฟ้าต้องบ่เป็นอันตรายต่อพืชเนาะเห็นบ่ หลักทางนี้เพิ่น เอาเสือกยึดค่ะเสือกยึด นี่เสือกยึดกับเสา สักไว้แบบนี้ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ตอนทางทางเข้าคุณ เราเวลาที่เดินฉีดยาแล้วมันสิสะดุดเนาะเอาไว้ทางที่เราบ่ใครได้เดินเข้า เชือกยึดไว้ทุกหลักค่ะ แล้วก็มัดเนาะเห็นบ่ มัดกับหัวเสาไว้ ใช้เชือกยึด ยึดเป็นทางโอ้หญ้าหญ้าหลายแล้ว <laughs> เจ้าของ เจ้าของเขาบ่มีเวลามา ซีดเอายาน้ำสีฟ้าซีดเด้อ เดี๋ยวจะแมวสิเขียนไว้ลืมซื้อ ตอนตอบคอมเมนต์เด้อสิหรือสิเขียนบอก ในคลิปนะคะเพราะ น้ำยาน้ำสีฟ้าซีดยาหญ้ายาอย่าง น้ำสีฟ้า ซีดได้ค่ะเราก็พยายามบ่ให้ทึกต้นมันเนาะใกล้ๆต้นเราต้องค่อย ถอนเอา หลังแปลงนี้เราต้องเอา ซีด บ่ให้มีหญ้าเนาะค่ะมีหญ้า แมลงมันก็จะมันสิมาอาศัยอยู่เนาะ ค่ะถือว่าติดดีอยู่ค่ะของคุณ คุณแดงเนาะเห็นบ่ บวบงู ติดน้ำตะไคร่มาที่เพิ่นเอา เพิ่นเอายอดขึ้นบ่ไหวแล้วเนี่ยบ่ทันเนี่ยงานหลายอย่างเนาะ บ่ ยาว ยาวแล้วค่ะเพราะว่า มันตกถ้าถ้า ถ้าปล่อยให้ยอดตกนี่ยอดที่เหี่ยวไปค่ะ เห็นบ่ ยอดนอนกับดินไปแล้วนี่ ต้องขยันค่ะต้องขยัน <laughs> หญ้าผักไผ่ก็หลายจังเนาะ บวบงูเขาเห่าบ่พอยาฆ่าเพลี้ยมันสิเป็นนเป็นงองอเด้อค่ะเด้อ มันจะกินแล้วก็ผิวออกมา ผิวมันจะเป็น น้ำเหลืองๆออกมา เพี้ยเพี้ย เพี้ยไฟลายแดงกินเนาะ โดยการฉีดยาเขาก็ต้องสลับยาฉีดเด้อยาฆ่าเพลี้ยกระทางเบิ่งที่กลุ่มมันค่ะ เบิ่งกลุ่มเนาะว่ากลุ่ม อย่าเอากลุ่มเดียวกันเนาะมันมีหลายโต๊ะค่ะสลับไปเลยค่ะ ฉีดยาเนาะ นี่ถือว่ายอดโอเคค่ะ มาเบิ่ง เห็นบ่เวทียึด หางหึงยึดไว้เห็นบ่เสือก ฟางสีแดงยึด เสือกข้าว ฟางสีเขียวมัดยึดเส้น ล็อก ล็อกบ่ให้มันตูดกันเห็นบ่ เขาสิมัด เขาสิมัดตรงนี้ นี่กับนี่ใส่กันเห็นบ่ ล็อกเสือกตัวนี้ไว้ นี่ล็อกไว้ บ่ให้มันตูดเวลามือมะงูจับมานะคะ ยาวแล้วค่ะ อู้ความห่างเราระหว่างต้นก็ประมาณเมตรหนึ่ง เห็นบ่ เมตรกว่าๆใช่ไหมเนี่ย นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งมาแล้วค่ะ เจ้าของสวน ค่ะเบิ่ง มาก มากเริ่มใหญ่แล้ว
ไอ้สมมติ
เจ้าของสวนมาแล้ว
พุ่งอ่ะ ฮะพุ่ง
เออใส่ปุ๋ยสูตรอย่างก็
สิบห้าห้ายี่สิบห้า
สิบห้าห้ายี่ห้าตัวท้ายสูง
อืมใส่ไว้เมื่อวานนี้บ้าได้หดน้ำให้ยังก็เลย ซอยกัน
นี่ใบมันก็เริ่มด่างๆนี่บ่เป็นอันเพียเพียนี่ซีดโดนแล้วยัง หืม
โอ้บ่ได้ฉีดยามาเป็นบ่อาทิตย์หนึงแล้วทีเนี้ยแล้วทีนี้แล้วทีนี้อันนั้นนะอัน
โอ้ บ่ซีดเป็นอาทิตย์แล้วเขาเบิ่งเถอะ
ต้นมันเป็น
เดี๋ยวมันจะกินมากมันนะ
ทองทองนะ
มาก มากฮะ
ต้นมันเป็นทองทองค่อยว่ามันฉีดบ่มัน
มันติดไวรัสแล้วบอกนี่นี่มาก
นั่นนะค่อยว่าสิหลกทิพอยู่
มาก
เนี่ย
ไหน
เนี่ยต้นมันเป็นเสื้อเขาว่าสิหลกทิพอยู่มันบ่แม่นสมบูรณ์ป้าวะ ยามันเป็นยางมักอันให้อย่างเลี้ยงนะ
ยอดมันหดดิแต่มันบ่ฉีดยา
เอา
มันเริ่มใบมันบ่ดีแล้วเนี่ยใบมันเป็นจุด ใบเสลา ฉีดกันเสลาไว้
ย่านว่ามันเป็นอันต้นเงินต้นทองนะเนี่ย
บอบอบอมันบ่
แล้วหน่วยมันที่เป็นเงินเป็นทองย่างมักทั่วนะ
บอมันสิบ่ได้แล้ว มันเป็นโรคข้างหน้าเหอะบ่ฉีดยามาหน้า
บ่ได้พูดกับเทียแล้วมันจะพอได้หยุดซีค่อยบอซี
โอ้ อาทิตย์ละครั้งฉีดยาอาทิตย์ละครั้ง
มันบอ
อืม มันกำลังติดเนี่ยฮอร์โมนพร้อมแคลเซียมใส่แล้วยัง
แคลเซียมเราบ่รู้ว่าเราเอายาใช่เราเป็นคนซีด
โอ้แล้วผู้ใดเป็นคนซื้อยา
เอาก็ยาของเก้ายังไล่เลยล่ะ
โอ
สองพันห้กสองพันห้า
มันห้าลำ
เออเราย้อนมือ